มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เอมี่ถึงกับกลั้นไม่อยู่นะคะ เอมี่กลิ่นประทุมถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ หลังเห็นคลิปลุงต๋อย ยกมือไหว้หนุ่มกรรชัยค่ะ จากกรณีที่ลุงต๋อยสุรเสกเนื่องน้อย สัปเหร่อวัดสุทธาวาส หรือว่าวัดใหม่ตาสุดนะคะ ได้ไปออกรายการโหนกระแสที่มีคุณหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรนะคะ โดยที่คุณลุงต๋อยนะคะ ได้เล่าว่าไม่มีชุด พี พี อี ป้องกันตนเองค่ะ และยังไม่ได้ฉีดวัคซีนด้วย งานนี้นะคะ หนุ่มกรรชัยก็เลยขอเสนอตัดแว่นให้กับคุณลุงต๋อย และทำประกันสุขภาพให้ เพื่อเป็นการตอบแทนเพียงเล็กๆน้อยๆที่คุณลุงช่วยเหลือสังคมค่ะ และล่าสุดนะคะ ลุงต๋อยสัปเหร่อเองยกมือไหว้ ฝากคลิปถึงหนุ่มกรรชัย มากับตัวแทนประกันชีวิตนะคะ หลังทำประกันสุขภาพให้ โดยที่หนุ่มกรรชัยได้โพสต์คลิปวิดีโอ โดยระบุข้อความว่าลุงต๋อยสุรเสก ฝากคลิปนี้มากับตัวแทนประกันชีวิต ผมดูแลผมอยากจะบอกลุงว่า ลุงไม่ต้องขอบคุณผมเลยครับ มันเป็นสิ่งที่ลุงควรจะได้รับ เพื่อเป็นการดูแลตัวเองในการทำหน้าที่ที่ลุงจะไม่ทำก็ได้ ผมและประชาชนทุกคนต่างหากครับที่ต้องเป็นฝ่ายขอบคุณลุง ที่ช่วยทำหน้าที่เป็นด่านสุดท้ายให้กับผู้ติดโควิด สิบเก้า โดยไม่เรียกร้องอะไรเลย ขอบคุณครับลุง ปลอสุขสันต์วันเกิดนะครับลุงต๋อย แฮชแท็กสัปเหร่อนักสู้แห่งวัดใหม่ตาสุด แฮชแท็กลุงต๋อยสุรเสก และภายในคลิปวิดีโอนะคะ ลุงต๋อยก็ได้กล่าวถึงหนุ่มกรรชัยว่า ลุงขอขอบคุณคุณหนุ่มกรรชัยนะครับ ตอนนี้ลุงก็มองเห็นชัดแล้ว ได้แว่นแล้ว และขอบคุณที่ให้ประกันชีวิตให้ลุง ลุงขออวยพรให้คุณหนุ่มสุขภาพแข็งแรงเหมือนที่คุณหนุ่มทำประกันให้กับลุงนะครับ ลุงจะพยายามทำร่างกายตัวเองให้แข็งแรง สู้และจะช่วยประชาชนต่อไปครับ อีกทั้งงานนี้นะคะ นักแสดงสาวอย่างเอมี่กลิ่นประทุมนะคะ ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ หลังเห็นคลิปของคุณลุงต๋อยยกมือไหว้หนุ่มกรรชัย โดยงานนี้นะคะ สาวเอมี่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกลาง ไอ จี ของหนุ่มกรรชัยนะคะว่า น้ำตาไหลค่ะคุณพี่ อนุโมทนากับทุกๆสิ่งที่พี่หนุ่มทำนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ